อุ้ยมาเล่นอะไรน่าสนุกจังเลยอ่ะ
อุ้ยเป่าฟอง
ว้าวไหนไหนทำให้ดูหน่อย
นี่ดู
โอ้โหฟองเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ
อุ้ย เล่นด้วยกันไหม
เอาทำอีกทำอีก
อุ้ยมันยังไม่ได้ทำเลยนะเนี่ย อุ้ย
เตะโดนอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอามาดูสิ
อุ้ยทุกคน
เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก
หมาเจอตัวอะไรอ่ะ
น่ารักมาก
อะไรมันคือตัวอะไรบอกว่าน่ารักอ่ะ
อุ้ยกระต่าย
เฮ้ยกระต่ายตัวอะไรสีเขียวอ่ะ
อุ้ยเอาไปเลี้ยงได้ไหมมันเชื่อง
มันมีเจ้าของหรือเปล่าจะเอามา
ไม่มีหรอกเอาใส่กระเป๋าดีกว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
เจ้าของมันมา
ป้า
อะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหน
นั่นน่ะ
เฮ้ย
หลังตึกอ่ะ
เจ้าของมันหรือเปล่า
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าอ่ะ
ต้องคืนไหมเนี่ยต้องคืนไหม
วางไว้วางไว้ที่เดิมวางไว้ที่เดิม
อยากได้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอา
เอาไปด้วยได้ไหม
ไม่ไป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 